สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองไผ่ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 โรงเรียนบ้านหนองไผ่ เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีฐานการเรียนรู้ต่างๆ มากมาย ซึ่งในวันนี้พวกเราจะขอพาทุกท่าน เยี่ยมชมและสัมผัสกับบรรยากาศว่าในแต่ละฐานมีอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากฐานการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ หนูชื่อเด็กหญิงพัฒนานันท์พาลิศ
หนูชื่อเด็กหญิงสุภาษาอภิวรรณสวัสดี
ชื่อเด็กหญิงพัสยาม่วงหวาน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ
น้ำฐานของเรานะคะ เลี้ยงเป็นไก่พันธุ์ซีพีบราวน์ทั้งหมด 220 ตัว เลี้ยงมาทั้งหมด 8 รุ่น ปัจจุบันเลี้ยงเป็นรุ่นที่ 9 เราลงไก่เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาค่ะ ให้อาหารไก่วันละ 22 กิโลกรัม เนื่องจากไก่ของเรากินอาหาร 100 กรัมต่อตัวต่อวัน และเราจะมาเก็บไข่ในช่วงเย็นค่ะ โดยราคาจะอ้างอิงตามเกณฑ์นี้ค่ะ
ค่ะผลผลิตที่ได้ เราก็จะนำไปส่งให้กับสหกรณ์เพื่อการผลิต และสหกรณ์เพื่อการผลิตก็จะส่งให้กับโครงการอาหารกลางวันค่ะ ถ้าผลผลิตมีจำนวนมาก เราจะนำไปจำหน่ายให้กับคนในชุมชน ผู้ปกครอง หน่วยงานต่างๆ รวมถึงผู้ที่มาศึกษาดูงานค่ะ โดยราคาเราจะอ้างอิงตามราคาท้องตลาดค่ะ
สำหรับการทำความสะอาดโรงเรือน เราจะทำความสะอาดหลังจากที่เราเช็คไข่และให้อาหารไก่ค่ะ และสำหรับมูลไก่เรามีวิธีกำจัดกลิ่นโดยการ เราจะนำ EM และน้ำส้มควันไม้มาราดเพื่อลดกลิ่นไม่ให้ส่งกลิ่นเหม็นค่ะ ถ้ามูลไก่มีจำนวนมากเราจะนำไปตากแห้ง และบรรจุใส่กระสอบโดยจำหน่ายในราคากระสอบละ 20-25 บาทค่ะ ถ้าคนในชุมชนต้องการมูลไก่สด ก็นำรถมาใส่โดยจำหน่ายเหมาเล้าเล้าละ 1,000 ถึง 1,500 บาทค่ะ
สิ่งที่เราได้จากฐานนี้คือการเรียนรู้ค่ะ เราเรียนรู้เพื่อไปต่อยอดใช้ในชีวิตประจำวันได้
ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่ไข่ที่เราจะนำไปสู่ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ป.6 ในเรื่องของอัตราส่วนร้อยละ เรื่องของกำไรขาดทุนค่ะ จะเป็นการเทียบบทบัญญัติไตรยางศ์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จะเป็นการเก็บสถิติในเรื่องของน้ำหนักไก่ไข่ที่เราได้รับในแต่ละวัน
หนูชื่อเด็กหญิงชาลิสาอยู่ศักดิ์ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายเพชรรัตน์ม่วงสายครับ
หนูชื่อเด็กหญิงกัลยาผิวอินค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากฐานน้ำส้มควันไม้ครับ
พวกเราเป็นตัวแทนของฐานน้ำส้มควันไม้ค่ะ
น้ำส้มควันไม้ขั้นตอนการผลิตน้ำส้มควันไม้ของเรานะคะ เราจะตัดกิ่งไม้ยาวประมาณเมตรถึงเมตรครึ่ง เราจะนำกิ่งไม้ที่เราตัดมาเรียงใส่เตาเป็นหมอน หลังจากนั้นเราเรียงใส่เตาให้เต็ม และเราจุดไฟหน้าเตา สังเกตไฟให้ติดไม้ดีๆค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำดินเหนียวมายาปิดหน้าเตา และเราสังเกตควัน ถ้าควันเป็นสีเทาดำจะเรียกว่าควันบ้า เราจะรอให้ควันบ้าหมด 30 นาที เราจะนำท่อใยหินมาต่อเข้ากับตัวนี้ค่ะ ตัวกระทะ ในตัวกระทะของเราจะมีสังกะสีอยู่ใต้นี้ค่ะ ลองใส่นี่แล้วเราจะหาภาชนะทึบแสงอะค่ะ มาลองใส่ไว้ แล้วพอมันเต็มเราก็จะตั้งทิ้งไว้ 3 เดือนเพื่อให้มันตกตะกอน
ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้นะครับ ด้านการเกษตรเนี่ยเราก็ได้นำน้ำส้มควันไม้เนี่ยมาใช้ไล่เพลี้ยไล่หนอนไล่แมลงครับ และเราสามารถนำไปใช้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินได้ครับ และโทษของน้ำส้มควันไม้เนี่ยถ้าใช้ในปริมาณมากเกินไปกับพืชนะครับ พืชจะมีใบเหลืองใบเน่าครับ
ค่ะฐานของพวกเราได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ในการสอนเราจะมีความรู้ในเรื่องของการใช้น้ำส้มควันไม้ การลดใช้สารพิษสารเคมีทำให้สิ่งมีชีวิตปลอดภัยค่ะ กลุ่มของพวกเราได้ชวนเพื่อนนักเรียนด้วยกันใช้ชีวิตอย่างพอเพียงค่ะ
เรื่องของกระบวนการกลั่นที่เราเอามาบูรณาการนะคะมีกระบวนการกลั่นแล้วก็การเปลี่ยนรูปของสาร การวัดค่า pH ฝึกการใช้กระดาษลิสมากระดาษ Universal Indicator ซึ่งน้ำส้มควันไม้เนี่ยคำว่าน้ำส้มก็คือความเป็นกรดนะค่า pH ของเขาที่ได้ก็จะประมาณ 4 ให้นักเรียนมีความพอประมาณในเรื่องของการใช้ เพราะไม่งั้นพืชจะตาย ก็คือจะมีอัตราส่วนที่แน่นอน
สหกรณ์ของเราประกอบไปด้วย 1. สหกรณ์เพื่อการผลิต 2. สหกรณ์ร้านค้า และ 3. สหกรณ์ออมทรัพย์ค่ะ
สหกรณ์ของเรามีสมาชิก 223 คน เปิดจำหน่ายสินค้าเวลา 11:30 น.ถึง 12:30 น.ครับ
กิจกรรมของเรามีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย และต้องมีความรับผิดชอบ มีความสามัคคี มีความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ
กิจกรรมนี้ทำให้เราได้สินค้า มีคุณภาพ ราคาถูก มีการวางแผนการใช้จ่ายค่ะ
ได้ทำงานร่วมกันและสืบทอดอาชีพค้าขายค่ะ
ไปสู่สุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ ชีวิตมั่นคง พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง สหกรณ์โรงเรียนบ้านหนองไผ่ขอขอบคุณค่ะ
ฐานนี้คือฐานสมุนไพรยุคไอที ฐานนี้ทำกิจกรรมเพื่อทดลองการปลูกพืชผักสมุนไพรยุคไอทีค่ะ ฐานนี้จะนำพืชผักที่สมุนไพรที่ได้ไปแปรรูปเป็นอาหารค่ะ
สมุนไพรยุคไอทีคือ สมุนไพรในยุคแห่งโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง ยุคของข่าวสาร ข้อมูลที่ทันสมัย เราจึงพัฒนาการใช้สมุนไพรให้ทันสมัยต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกค่ะ
ผักสวนสมุนไพรในสวนเรานี้ได้แก่ อัญชันค่ะ กระชาย มัลเบอร์รี่ และพืชผักอื่นๆ อีกหลายชนิดค่ะ
สมุนไพรของเราเคยนำมาแปรรูปทำเป็นอาหาร เช่น น้ำอัญชันทำเป็นน้ำอัญชันมะนาวโซดา และน้ำอัญชัน
เชิญชมฐานสวนผักสมุนไพรของเราด้านในได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อครูพิเชษฐ์พลภักดีนะครับก็คือได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการนายเทพประธานศิโลผมรับผิดชอบฐานการเรียนรู้เนี่ยก็คือจะมีฐานปุ๋ยหมักชีวภาพ การบูรณาการวิชาบางชั่วโมง ผมก็จะนำเด็กลงไปที่ฐาน รับผิดชอบฐานปุ๋ย ก็จะสอนเรื่องปุ๋ย แล้วก็สอดแทรกสาระวิชาการเข้าไป สอดแทรกเกี่ยวกับการทำงานคุณธรรมต่างๆ การทำงานร่วมกันที่จะให้เด็กเกิดจินตนาการในการเรียนรู้
สวัสดีครับท่านผอครับ
สวัสดีครับ
โรงเรียนบ้านหนองไผ่นะครับ ได้น้อมนำพระราชดำรินะครับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในสถานศึกษาอย่างไร
สำหรับโรงเรียนบ้านหนองไผ่ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการแล้วก็การจัดการศึกษา รวมถึงการดำเนินชีวิตตั้งแต่ผู้บริหารคณะครูก็มานานแล้วล่ะ พอพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยปรัชญาตรงนี้เป็นหลักคิดที่สามารถที่จะนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ทั้งหมดที่โรงเรียนบ้านหนองไผ่เนี่ยซึ่งพอท่านก่อนก็คือพอพนมท่านได้ดำเนินตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือพื้นเพของชุมชนเขามีอาชีพเกษตรกรรม นักเรียนส่วนใหญ่ก็พ่อแม่มีอาชีพเกษตรกร ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ที่โรงเรียนเนี่ยมีพื้นที่โดยประมาณ 62 ไร่ตั้งแต่ปี 38 นะถ้าผมจำไม่ผิดก็เกิดจากความร่วมมือนะครับก็พัฒนามาเรื่อยๆ
การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้กับการบริหารจัดการในสถานศึกษาครับ ด้านหลักสูตรและด้านการจัดการเรียนการสอน
ก็จะเป็นการบริหารแบบมีส่วนร่วม ครับก็คือ participative นะครับคือให้คณะครู กรรมการสถานศึกษาเนี่ยได้มาร่วมคิดร่วมวางแผนร่วมคิดร่วมทำแล้วก็ไปจนถึง นักเรียนด้วยที่โรงเรียนบ้านหนองไผ่เนี่ยเราจะขับเคลื่อนโดยมีกลุ่มยุวเกษตรกรนักเรียนก็จากป .4 ถึงม .3 ก็จะอยู่ในกลุ่มยุวเกษตร ในการบริหารจัดการอย่างที่ผมบอกตัวแรกก็คือ การร่วมกันวางแผนตัวที่2ผมก็จะใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาจับก็คือตัว S ก็คือ Sufficiency Economy นะครับก็คือ 2 3 4 เรานี่แหละเอามาจับเลย ส่วนตัวที่3ตัว Active Learning Active Learning ซึ่งมันก็จะเข้ากับสภาพปัจจุบันด้วย วงจรเดมมิง PDCA มาคุม 3 อย่างอีกทีหนึ่ง เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้าไปสู่หลักสูตรการเรียนการสอนเป็นชั่วโมงป .4 เนี่ยจะเริ่มที่ป .4 ก็จะมี เราจะปรับบางทีก็ถ้าชั่วโมงมันไม่พอเราก็จะเอาชั่วโมงของลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เนี่ย เอามาใส่เป็นวิชาปลูกพืชหรือวิชาเลี้ยงสัตว์ แล้วก็จะมีฐานการเรียนรู้ ซึ่งโรงเรียนบ้านหนองไผ่เนี่ยก็จะมี ทั้งหมด 13 ฐาน โดยประมาณ
ในส่วนของบุคลากรครู ท่านผอ.ใช้วิธีการยังไงในการพัฒนาบุคลากรหรือว่าคัดเลือกบุคลากรของครูครับที่ให้เหมาะสมกับแต่ละฐาน
ยึดหลักตัว P นั่นแหละก็คือการมีส่วนร่วม ก็จะใช้การพูดคุยประชุมว่าครูเนี่ยอย่างน้อยต้องมีฐานการเรียนรู้ที่จะต้องประจำฐาน แต่ถ้าเป็นครูอนุบาลถึงป .1 ป .2 ป .3 ผมจะบริหารจัดการคือจะไม่ให้มาอยู่ในฐานการเรียนรู้
ความคาดหวังของผอ.ในอนาคตท่านผอ.หวังไว้ว่าอย่างไร กับโครงการหรือว่ากับโรงเรียนแห่งนี้ในการเป็นศูนย์ เศรษฐกิจพอเพียงของเรา
สิ่งที่คาดหวังก็คืออยากจะให้เยาวชนของเราเนี่ยนะครับได้มีภูมิคุ้มกันนะครับตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเลยว่าให้ปรับตัวให้ได้ ให้อยู่ในสังคมโลกที่มันเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเด็กของเราได้ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในเรื่องของการสร้างสมดุลรับความเปลี่ยนแปลงมองว่าบางทีอนาคตมันไม่แน่นอนเราจะมีความป้องกัน ตรงนี้อย่างไร อย่างเงี้ยอยากจะปลูกฝังให้เด็กของเราเนี่ยได้รู้จักว่าเราจะต้องระเบียบวินัยแล้วก็ ปรับตัวเองให้ได้ในสังคมสำหรับ ช่องทางก็จะมีเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ ซึ่ง ก็จะมีกิจกรรมต่างๆรูปภาพกิจกรรมข้อมูล ของโรงเรียนบ้านหนองไผ่ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก็ยินดีต้อนรับนะครับที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ อาจจะมาเพื่อมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ก็มองว่าสิ่งต่างๆ มันจะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาก็อยากจะเชิญชวนให้เข้ามาเยี่ยมมาชมยินดียิ่งครับผม